สวยเพื่อนสวย จัดไปแบบเต็มระบบนะครับผม Lucky Neko นะฮะ bet สามบาท โอ้โห very good กันเลยทีเดียวนะครับผมมาดู bet สิบบาทเลยแล้วกันนะฮะกำไรเหลือๆกำไรเหลือๆแล้ว โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีชาว YouTube ท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็นะฮะ อยู่ที่หน้าเกม ลักลักกี้นิโกะนะครับผม <laughs> ลิ้นเป็นไหลก่อนนะฮะก็ดูโอ้โห นี่เล่นไปนะฮะได้ สองหมื่นกว่าบาทนะฮะวันนี้ทุนหนึ่งร้อยพอ แต่ไม่รู้ว่าแจกหรือเปล่านะเราเอาไปเยอะแล้วนะครับผม bet สามบาทเลยแล้วกัน เปิดแรกเคด้วยมาเลยสี่ตัวนะครับผมตามด้วยคิวเว้ย เว้ย รัวเกินไป เว้ย เว้ย เอาดีคนดู ก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมคนดู แปดสิบแปดบาทแล้ววะ รอดหรือเปล่าวะเนี่ย คิดไงวะเนี่ยเล่นทุนร้อยวะเนี่ย มาดีครับผมมาดู โมบ้ากันไป โอ้โห ช็อตเดียวรู้เรื่อง โอ้โห ตึงเปรี้ย เก้าร้อยสิบสองบาทนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม โบบากันไปนะครับผมมาดู โบบากันไปนะครับผมมาดูนะฮะ โบบากันไปนะครับผมมาดูนะฮะ แล้วโบบากันไปนะครับผมมาดู โบบากันไปนะครับผมมาดู โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตก รู้เรื่องกระเบื้องแตกก็ดูสวย โอเคนะฮะ สวยเพื่อนสวย จัดไปแบบเต็มระบบนะครับผม Lucky Neko นะฮะ bet สามบาท โอ้โห very good กันเลยทีเดียวนะครับผมมาดู bet สิบบาทเลยแล้วกันนะฮะกำไรเหลือๆกำไรเหลือๆแล้วมาอะไรแบบนี้ก็เข้าทางดีครับผมโอ้โหยังไม่สามตัว โบ๊ะบ้ากันไปอีกครับผมมาดู อะไรจะไหลโหดขนาดนั้นนะครับผมท่านผู้ชม เว้ยเอาดี เว้ย เอาดีพันสี่ก็ดู โอ้โหรัวจัด รัวจัดแมวมาอีก โอ้โห เอผมต้องมาแล้วแหละนะฮะแถวสองยังไงแต่ว่า scatter สามตัววันหมด ไม่เป็นไรนี่ครับผม แม่ไม่เข้าได้ไงครับเนี่ยงงนะท่านผู้ชม งงนะเนี่ยท่านผู้ชมอืมไม่เข้าได้ไงฮัลโหล ไม่เข้าได้ยังไงครับผมมาดูเกินไปนี่ครับผม สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทนะครับผมมาดูเบสสามสิบไป โบบะโอ้ยสี่พันคนดู เอาอีกดีครับผม ไอ้ช่าไม่คิดเลยว่าทุนหนึ่งร้อยจะแตกขนาดนี้ โอ้โหแล้วแมวผมมาอีกครับคนดูรอดูบึ้มพันแปดแตกหมื่นเป็นที่เรียบร้อยครับผมมาดู ไอ้ช่าโคตรสุด เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยคนดูโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตราย แล้วมันก็สุดเกินนะครับผมท่านผู้ชม โหดเปรี้ยนะครับผม เจ็ดพันแปด บาทนะครับผมดู เอาแล้วนะครับผมผมดูทุกท่านนะฮะ โบ๊ะบ้านไปครับผมมาดู โบ๊ะบ้ากันไปอีกครับผมมาดู สวยเลยครับผมท่านผู้ชม แล้วสวยเลยอุ้ยมาดูเบอร์สี่ โอ้โห เข้าอีกแล้วครับผมเน้นๆเลยดอกเมื่อกี้นี่ครับผมมาดู โอ้โหพระเจ้าจอร์จ พระเจ้าจอร์จทอดไข่เจียวนะครับผมมาดูมันโหดเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยคนดู โอ้โหก็โอเคเลยละกันนะฮะก็ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ในวันนี้นะฮะสำหรับเกม Lucky Neko นะฮะใครที่ ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ